นี้ นักกีฬาเจ้าหน้าที่จากทั้ง 16 ทีม ที่เข้าร่วม แถลงข่าวแล้วก็จะมีการประชุมกันต่อไปนะครับในนามของกรมรักษาเนี่ยน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับซึ่งถือว่าเป็น สปอนเซอร์หลักในการที่ให้การสนับสนุนมาในการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ระหว่างโรงเรียนประเภทอายุไม่เกิน 18 ปีประเภทกชิงถ้วยพระราชทานของที่สำคัญก็คือทางผลิตภัณฑ์ฟุตบอลของสยามบอลมาซ่าซึ่งถือว่าที่สำคัญปีนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโรงพยาบาลบางปะกอก1นะครับเน็ต เซาท์สตาร์เน็ตเวิร์กนะครับแล้วก็ทีมงานต่างๆที่จะเข้ามาช่วยกัน PR ประชาสัมพันธ์สื่อสารผล
คุณอุราดินศรีกิจการครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดด้วยในฟุตบอล 18 ปีกรมรักษาในปีนี้ครับการสนับสนุนเป็นปีที่ 3 ครับ
ก่อนอื่นนั้นขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านพี่น้องสื่อมวลชน ท่านสปอนเซอร์ที่ร่วมการสนับสนุน แล้วก็ น้องๆคุณทุกท่านนะครับที่ มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ เรามุ่งมั่นที่อยากจะเราแข่งกีฬาสนามนักเรียนนะฮะสนับสนุนเยาวชนไทย นะฮะโดยเฉพาะกีฬานะฮะ เพราะฉะนั้นการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ
ครับต้องขอบคุณครับคุณเจตกมลครับพงษ์พัชรา
เข้ามาสนับสนุนนะครับฟุตบอลนะครับรุ่น 18 ปีกของกรมพละนะครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณท่านดรนิวัฒน์นะครับทางกรมพละนะครับ ขอบคุณ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ กับการที่จะ support น้องๆทุกคนนะครับรวมสามารถเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงทางพ่อแม่ได้นะครับถือว่าเป็นอาชีพที่ดียังไงก็ฝากน้องๆนึกถึงวินัย
มีความยินดีฮะที่จะดูแลเรื่องความ ปลอดภัยนะครับ เรื่องของทุกทีมที่โรงพยาบาลเราจะดูแลเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ผู้ฝึกสอนและผู้ร่วมประชุมทุกท่านค่ะ ในนามบริษัทโรงงานสยามบอลสปอร์ตจำกัดค่ะ ผู้ผลิตและผลิตอุปกรณ์กีฬายี่ห้อมาซ่า
สำหรับโรงเรียนที่ 2
ชื่อโรงเรียนครับ โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ อยู่ในสาย A ขอเชิญโรงเรียน A6 นะครับ พิชยบัณฑิต เรียนเชิญตัวแทนจากพิชย
B5
B5 นะครับ วิชูทิศ อยู่ในกลุ่ม A7 ครับ
A7
โรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ ขอเชิญตัว
กรุ๊ป B ครับอัสสัมชัญกรุงเทพ
อัสสัมชัญกรุงเทพกรุ๊ป B ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียนประทุมคงคานะครับกรุ๊ป A
หน้าออกหากล้อง เอครับ ท่าข้ามวิทยา
โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม
พันท้ายนรสิงห์วิทยา
โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยานะครับ
อ้อมออกมาทางนี้
ครับ เรียบร้อย
คณะผู้ฝึกสอนแล้วก็คณะเราแข่งขันฟุตบอลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่ง เราในสายตาของเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันของทั้ง 16 ทีม แล้วก็ผู้ที่ติดตามชมตามเชียร์เราน่าจะเป็นหม่อมหลวงกิติบดีเข้ามาดูแลในส่วนนี้ซึ่งก็คิดว่าเราน่าจะมีการเชื่อมงานประสานกันเพิ่มมากขึ้น ในเรื่องของสปิริตน้ำใจของนักกีฬา การกระทบกระทั่งกันในเรื่องของกีฬาของฟุตบอล